อดใจไม่ไหวจริงๆ รอบนี้ Starbucks ชีเสิร์ฟขนมให้แบบหลายเมนูจุกๆ ไปเลย เปิดด้วยเมนูต้อนรับ Pride Month ก็คือเค้กสายรุ้งอันนี้คือหน้าตาสีสันน่า eat มาก แล้วบอกเลยว่าเนื้อเค้กเขานุ่มมาก แล้วความอร่อยเนี่ยให้มากกว่าหน้าตาอีก อันนี้คือ Very Berry Donut โดนัทที่หอมกลิ่นเบอร์รี่มาก สอดไส้ mix berry แบบรวมที่มีทั้งราสเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่และบลูเบอร์รี่เซลลี่ชิมแล้วชอบมากๆ หรือจะเมนูนี้แซนด์วิชหมูหยองน้ำสลัดแบบโบราณรสชาติความหอมอร่อยในวัยเด็กที่เราคุ้นเคย ส่วนสาวกชีสก็ต้องแซนด์วิชแฮมไก่งวงและชีสอันนี้เลยคือมีทั้งเชดดาร์ชีสและแจ็คชีสให้อิ่มแบบจุกๆ นี่นี่ใครรักทรัฟเฟิลคือต้องอันนี้เลยเบเกิลทรัฟเฟิลครีมชีสขนมปังเบเกิลโรยด้วยงาขาวที่สอดไส้ครีมชีสรสทรัฟเฟิลคือกลิ่นทรัฟเฟิลแบบหอมมากชัดมาก บอกเลยว่าสาวกทรัฟเฟิลเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดส่วนเมนูขนมอื่นๆเนี่ยเขาก็มีอีกหลากหลายเลยเซลลี่ว่าเหมาะมากกับการไป breakfast หรือว่ามื้อเบรกระหว่างวันคือได้ทั้งอิ่มทั้งอร่อยช่วยเพิ่ม energy ในการทำงาน เห็นแบบนี้แล้วใครหิวก็รีบตามไปชิมที่ Starbucks เลย